ทัพในเวลาที่ทัพแตกนะครับแล้วก็ฟื้นทัพคืนมานั่น เป็นเรื่องที่เราไม่อาจที่จะลืมเลือน เพราะในวันนั้นเนี่ยนะครับสภาพการจริงๆที่ผมได้เรียนกับพี่น้องต่างกรรมต่างวาระหลายครั้งว่า พันเอกดรอภิวรรณวิริยะชัย เกียรตินิยมเหรียญทองปริญญาโทปริญญาเอก ความรู้มากมาย เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรที่มีบทบาท ได้รับการยอมรับในการทำหน้าที่ ถ้าคิดในมิติของคน ที่ต้องการนะครับตำแหน่งที่สูงขึ้น นะครับชื่นชอบลาภยศสรรเสริญ ก็ไม่ต้องมาร่วมนะครับในการที่ คลุกฝุ่นคลุกกองเลือดกับความตายของประชาชน นะครับจนกระทั่งว่า เมื่อมีการเลือกตั้งแล้วก็มีรอยตำหนิติดตัว จากการมาร่วมปลุกฝันพี่น้องคนเสื้อแดง และก็ปลุกฝันพี่น้องชาวพรรคเพื่อไทยให้พลิกฟื้นคืนมา ถ้าพันเอกดรอภิวรรณเนี่ยนะครับเป็นแค่นักเลือกตั้งธรรมดา นะครับแล้วก็ไปรณรงค์พูดในเรื่องดูพูดแล้วดูดี นะครับคนที่จบปริญญาเอกอะไรพวกนี้ก็ไม่มีปัญหา เลือกตั้งใหม่เนี่ยนะครับก็ไม่มีใครแย่งในตำแหน่งประธานสภา หรือตำแหน่งใดๆก็ตาม แต่การที่ตัดสินใจลงมาในสนามที่มันแพ้อยู่แล้ว ในเหตุการณ์ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผ่านการถูกฆ่าผ่านความตายถูกไล่ล่ากำลังเต็มบ้านเต็มเมืองกันไปหมด เป็นการตัดสินใจ ที่มีจิตใจที่เสียสละ เพราะนั่นเนี่ยนะครับคือรอยตำหนิมากมาย หลังจากที่บ้านเมืองเกิดความสงบ หรือผ่านพ้นการเลือกตั้งกันไปแล้ว พันเอกดรอภิวรรณก็ได้รับชะตากรรมเช่นนั้นจริงๆ เพราะว่าภายหลังจากการเลือกตั้ง ก็มีการพยายามที่จะฉายภาพ ไม่ได้แตกต่างจากที่ผมได้รับ แต่หัวใจเนี่ยนะครับของพันเอกดรอภิวรรณ ก็ยังมีความแข็งแกร่ง มีความห่วงใย นะครับระหว่างกันกันอยู่เสมอ ผมเรียนกับท่านทั้งหลายว่าการที่เราจะได้รู้จักนะครับนักสู้หรือนักการเมืองคนหนึ่งนั้น ที่อยู่ในสนามของการต่อสู้ นะครับการที่จะยอมรับหัวใจของใครคนใดคนหนึ่ง นะครับสำหรับผมนั้น ก็เป็นเรื่องที่ยากกันพอสมควรยกเว้นจะอยู่ในสมรภูมิที่มีความเป็นความตายที่เท่ากัน พันเอกดรอภิวรรณนั้นผมไม่มีข้อสงสัยใดๆในเรื่องของหัวใจ ในเรื่องจิตวิญญาณในเรื่องของการทุ่มเท ของการเสียสละในการต่อสู้ เพราะฉะนั้นนะครับ พวกเราเองที่ได้ร่วมแสดงความรู้สึกกันมานะครับต่างก็มีความรู้สึกที่ใจหาย เมื่อคืนนี้ก็คุยกับลูกน้องที่ทีมติดตามเนี่ยนะครับ ผมเรียกชื่อเล่นว่าเจ้าหนึ่งก็โทรกันตอนดึก ว่าก่อนพี่เปียจะจากไปสักสามวันเนี่ย นะครับชูนิ้วมาหกนิ้วนะครับที่ยังพอมีความรู้สึก ภรรยาก็ถามว่า หมายถึงอะไร ถามนู่นถามนี่เนี่ยนะครับ สุดท้ายก็ถามว่าวันเหรอ ก็พยักหน้า เหมือนต้องการที่จะ สื่อสารว่ารู้ล่วงหน้าว่า วันที่หกตุลาคมนั้น เป็นวันที่ตัวเองจะต้องจากไป เป็นวันประวัติศาสตร์ นะครับของเหตุการณ์ในบ้านเมือง เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า พันเอกดอกเตอร์อภิวันก็นะครับทำหัวจิตหัวใจ กับการจากไปนะครับกำหนดรู้ล่วงหน้านะครับกว่าก่อนสามวัน โดยที่ไม่มีใครคาดคิดว่าที่ชูมานะครับหกนิ้วนั้นแล้วมา แล้วก็สื่อสารว่าเป็นวันนั้นคือเป็นวันที่กำหนดการจากไป ตอนตีห้าเนี่ยนะครับของเมื่อวานนี้นะครับ คือร่างกายก็ทรุดลงไปครั้งหนึ่ง นะครับแต่ว่าก็ได้พลิกฟื้นคืนมา แต่ว่าเมื่อทรุดไปครั้งที่สองนะครับก็ได้จากไปตามเจตนา นะครับอย่างสงบ นะครับอย่างมีเกียรติ ของนักต่อสู้ของประชาชน อย่างภาคภูมิเพราะฉะนั้นสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือเกียรติภูมิ เกียรติประวัติที่ยิ่งใหญ่ ที่กระบวนการของประชาชน กระบวนการของคนเสื้อแดงนปชแดงทั้งแผ่นดิน และพรรคเพื่อไทย จะพลังประชาชนหรือจะไทยรักไทย จะต้อง นะครับจดจำ ถึงเกียรติภูมิอันนี้ตลอดไป และเหนือสิ่งอื่นใดนะครับคือพี่น้องจังหวัดนนทบุรี นะครับที่ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมชะตากรรม นะครับได้สร้างพันเอกดอกเตอร์อภิวัน นะครับให้เป็นสมบัติที่มีค่าของประชาชนคนไทยทั้งชาตินั้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณ นะครับผมเชื่อว่าวันที่มาถึงประเทศไทยของพันเอกดอกเตอร์อภิวันนั้น จะมีคนที่จะเดินทางเข้าไปรับ เป็นจำนวนมาก เพราะในขณะที่มีชีวิต นะครับพันเอกดอกเตอร์อภิวัน ได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ที่สุด ก็ไว้อาลัยนะครับกับการจากไปของพันเอกดอกเตอร์อภิวัน ขอแสดงความเสียใจนะครับกับพี่แดงกับลูกและครอบครัว ทุกชีวิตกับคนที่ติดตามกับผู้ร่วมชะตากรรม นะครับและผมเองก็ขอไว้อาลัยนะครับและคงจะได้มีโอกาสได้เจอกับพี่เปีย เมื่อเดินทางมาถึงประเทศไทย แม้จะเป็นร่างที่ไร้วิญญาณ แต่ว่าจะมีคุณค่าและอยู่ในความทรงจำของผมและพี่น้องคนไทยไปตลอดนะครับพักกันสักครู่เดียวครับสักครู่พบกันในช่วงที่สองต่อครับ ครับพบกันต่อกันในช่วงที่สองเนี่ยนะครับ ขอบคุณกับทุกความรู้สึกเนี่ยนะครับที่เราได้แสดงออกร่วมกันนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ นะครับช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับเราก็ร่วมแสดงความห่วงใย ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นะครับให้พันเอกดอกเตอรอภิวันได้พลิกฟื้น แต่ก็เป็น อย่างหลักธรรมของพระพุทธศาสนาเกิดแก่เจ็บตาย นะครับก็เป็นสัจธรรมของมนุษย์ นะครับ สุดท้ายก็คือว่า คนที่จากไปนั้น ช่วงขณะที่มีชีวิตอยู่ได้สร้างคุณูปการ ให้กับชนรุ่นหลังอย่างไร นั่นจะเป็นเกียรติภูมิเกียรติประวัติที่สำคัญ พันเอกดอกเตอรอภิวันวิริยะชัยนั้น ก็ได้ทำหน้าที่ ของพลเมืองของคนไทยอย่างสมบูรณ์ที่สุดแล้ว มาคุยกับเรื่องนะครับอื่นๆที่เป็นประเด็น ข่าวสารทางการเมืองในขณะนี้ เมื่อวานก็มีหลากหลายเรื่องราวนะครับความจริงก็อยู่ในวังวน นะครับที่ยังข้ามไปไม่พ้น เรื่องการเมืองรูปแบบต่างๆเมื่อวานนี้นะครับ มีการประกาศรายชื่อสองร้อยห้าสิบรายชื่อของสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาตินะครับสื่อมวลชนได้โทรมาถามผมนะครับว่ารู้สึกกันอย่างไร ผมก็อธิบายอย่างที่ได้เคยอธิบาย ให้กับพี่น้องทั้งหลายได้รับฟังว่า นปชเองนั้นได้ประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนว่า จะไม่เข้าไปร่วมในสภาปฏิรูป พรรคเพื่อไทยก็ประกาศชัดเจน ว่าจะไม่เข้าในสภาปฏิรูป และก็ส่วนพรรคประชาธิปัตย์ตัวพรรคเขาเนี่ยนะครับก็ประกาศไม่ได้แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นนะครับก็จึงไม่แปลก ที่จะไม่มีรายชื่อในซีกของในส่วนของนปช และพรรคเพื่อไทย และก็มีชื่อของอีกซีกหนึ่ง นะครับไม่ว่าจะเป็นสวกลุ่มสี่สิบ ของกปปส รวมกระทั่งองค์เครือข่ายองค์กรตัวตน นะครับที่เขามีจุดยืน อย่างชัดเจนเห็นหน้าก็รู้ว่าแต่ละฝ่ายมีจุดยืนกันอย่างไร สื่อมวลชนได้ถามผมว่ารู้สึกอย่างไรกับรายชื่อสองร้อยห้าสิบรายชื่อที่ประกาศมา ผมก็ก็บอกว่าผมไม่รู้สึกอะไร เพราะว่าเมื่อตัวเองประกาศว่าจะไม่เข้าร่วม และขอใช้สิทธิ์นะครับแสดงความคิดเห็นอยู่ข้างนอก โดยที่ว่าก็คือนั่งพูดกันอย่างนี้ครับ เพื่อที่จะได้บอกว่าเรามีแนวความคิดกันอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อตัวเอง ไม่มีความประสงค์จะเข้าร่วม คณะผู้แต่งตั้งนะครับเขาก็ต้องเลือกจากคนสมัครเนี่ยว่ากันแฟร์ๆนะครับและเขาก็ต้องเลือกนะครับ ตามที่นะครับ คนที่เขาไปสมัคร ส่วนจะมีนะครับทิศทางอนาคตอย่างไรก็เป็นดุลพินิจของผู้เลือก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถามว่าถ้ามีคนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับที่มีทิศทางที่เป็นปฏิปักษ์ จะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต ผมเองก็แสดงความเห็นชัดเจนว่า ผมไม่ได้สนใจที่หน้าตาของคนเหล่านี้ เพราะว่าถ้าไปสนใจที่หน้าตาของคนเหล่านี้นั้น เราไม่มีวันที่จะนะครับทนยืนดูการปฏิรูปจากคนที่มีหน้าตาเหล่านี้ได้ แต่ผมก็มีความเชื่อว่า ในสังคมไทยนั้น ไม่มีใครที่จะทำอะไร นะครับที่ขัดต่อหลักความถูกต้อง ไปได้ เพราะว่าหลังจากที่สนชได้มีการประชุมกันสปชมีการประชุมกันเลือกประธานรองประธาน หลังจากนั้นก็จะเลือกคณะ กรรมาธิการยกร่างนะครับสามสิบหกคนเข้าไปนะ ซึ่งก็มีที่มาตามที่ได้ทราบกันเนี่ยนะครับ ผมเองก็แลเห็นว่า ผู้ร่างรัฐธรรมนูญในประเทศไทยนั้น มีไม่กี่คน ที่เหลือนั้นส่วนใหญ่ก็เป็นพิธีกรรม นะครับเพื่อจะอธิบายว่ามีขั้นตอนที่มากันอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมก็เชื่อว่ารูปแบบของรัฐธรรมนูญนั้น ผู้ร่างก็คือผู้ที่ร่างรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ห้าสิบ เนี่ยแหละครับ แล้วอาจจะเคยร่างรัฐธรรมนูญปี สามสิบสี่ มาอะไรมา หรือว่าก่อนหน้านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจะได้ไปวิตกว่า จะได้เกิดอะไรนะครับที่มันร้ายแรง นะครับจนกว่าที่เราจะได้เห็นอย่างชัดเจน ส่วนเรื่องการปฏิรูปทั้งสิบเอ็ดด้าน ซึ่งจะมีการตั้งคณะกรรมาธิการสิบเอ็ดคณะ เพื่อที่จะไประดมความคิดเห็นว่าจะปฏิรูปอย่างไรบ้าง และเมื่อคณะกรรมาธิการยกร่าง เสนอร่างมาอย่างสปช ที่จะเป็นคนพิจารณาตามคณะกรรมาธิการยกร่าง ก็คงจะได้กลิ่นไอ จากการประชุมร่วมในแต่ละด้านของสิบเอ็ดด้านของการปฏิรูปประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ได้แสดงความห่วงใยว่า เราต้องการให้ประเทศไทยนั้นเรามีการปฏิรูปอย่างไร กติกาอันสูงสุดของบ้านเมืองคือรัฐธรรมนูญนั้น จะต้องมีเนื้อหาสาระกันอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกลิ่นไอเหล่านี้นะครับถัดจากนี้นะครับก็ พูดได้ง่ายว่าก็จะเป็นเรื่องที่น่าสนใจ ขณะนี้เนี่ยนะครับยังไม่มี เห็นร่างนะครับที่จะมีความชัดเจนอะไร นะครับบางคนบอกว่าเราตายใจบอกไม่เป็นไรนะครับไม่มีอะไรที่เลวร้ายไปมากกว่าที่เราเคยเจอแล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องดูกันอย่างอดทนและก็มีสติ นะครับอย่าได้ไปติดว่าจะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่างนี้ เพราะว่ามันควรที่จะมองข้าม นะครับเพราะว่าถ้าเราไปเห็นหน้าพวกสวกลุ่มสี่สิบซึ่งเราก็เห็นหน้าอยู่แล้วในสนช แล้วก็เราก็มีความรู้สึกนะครับคิดถึงโฉมหน้าของการปฏิรูป ถ้าเขาต้องการจะทำเละเทะก็ต้องปล่อยเขาทำเละเทะนะ เพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ ผมก็เชื่อว่าอะไรที่ขัดต่อความรู้สึกนะครับของประชาชนไม่ใช่เป็นเรื่องที่ทำง่ายๆ เสียของเนี่ยนะครับมันมีอานุภาพน้อยกว่าเสียคำว่าเสียความรู้สึกของประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับให้เขาเดินกันอย่างสุดทาง เดินกันอย่างเต็มที่นะครับและผมก็เชื่อว่า ถ้าไปกระทำการนะครับขัดต่อหลักการของประชาธิปไตย นะครับที่ สากลก็พึงจะปฏิบัติ ผมเชื่อว่าคนไทยก็ไม่ได้ยอมอะไรใครผ่านอะไรกันง่ายๆ แค่ไมโครโฟนยังไปไม่รอดเลยนะครับเพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ นะครับที่มันสวนต่อความรู้สึกของคนนั้น มันไม่มีวันนะครับที่ว่าใครจะไปทำอย่างนั้น แล้วก็ถามว่าแล้วถ้าเขาจะทำแล้วจะทำยังไง นะครับต้องไปถามคนที่ทำ นะครับว่าถ้าทำแล้วเนี่ย เขาจะได้รับผลกันอย่างไรจากสังคมและจากประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับภาพชัดอย่างนี้ นะครับยิ่งง่ายใหญ่ คือถ้ามันไม่มีภาพ บุคคลนะครับที่มีทัศนะมีความรู้สึกที่คนไทยได้สัมผัสมาแต่ต้นนะครับแล้วก็ภาพดีๆเนียนๆเนี่ยนะครับไอ้นี่น่าห่วงใยกว่าเยอะ แต่ภาพเนี่ยนะครับที่เป็นสปอตไลท์เห็นหน้าเห็นตาชัดเจนนั้นอย่าได้กังวล เพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยนะครับสังคมก็โฟกัสตั้งข้อสงสัยมาตั้งแต่ต้นว่ามีทิศทางทางความคิดกันอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมุมมองของผมเนี่ยนะครับ การตั้งคนที่มีความเชื่ออย่างนี้ไป นะครับ ถ้าคิดการจะทำอะไรนั้นยากกว่ากับการตั้งคนที่ไม่ได้มีภาพลักษณ์อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อคนที่มีภาพลักษณ์อย่างนี้เข้าไปนั้นเราใจเย็นๆได้เลย แล้วก็ไม่แสดงอาการความรู้สึกเพราะเมื่อตัวเองไม่เข้าไปก็อย่าทำตัวเป็นไอ้เข้ขวางคลอง นะครับใครจะเป็นก็สุดแท้แต่ไม่มีปัญหาอะไร หาความสำราญได้กันตามสบายนะครับแล้วก็เราก็จะได้ใช้สิทธิแสดงความคิดเห็น เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยนะครับมีความคึกคะนองต้องอย่างนั้นต้องนี้ก็หาความสำราญกันได้อย่างเต็มที่ แต่สำหรับพวกผมนั้นนะครับก็จะได้ติดตามและแสดงความคิดเห็นกันอย่างมีสติ นะครับเพราะฉะนั้นบรรยากาศของบ้านเมืองถัดจากนี้ไปนั้น ผมก็เชื่อว่าเรื่องการปฏิรูปประเทศไทยและการร่างรัฐธรรมนูญนั้น ก็จะเป็นประเด็นหลัก ประเด็นต่อมาเนี่ยนะครับที่ ที่ก็มีเนื้อหามาควบคู่นั้น ก็คือเรื่อง กฎอัยการศึก ซึ่งก็มีการแสดงความคิดเห็นกันมากมาย